ย้ายหม่องแล้วบ่บาดนี้ หว่างหั้นก็คือจั่งง่วงนอนอยู่บ่แม่นบ่ ย้ายมาเฮ็ดหยังใต้โต๊ะ ยายจ่มให้ง่วงนอน หลับตามึงๆ พอยายหันหลังให้เป็นหยังคือมาอยู่หม้องนี่ คือมาเซาง่วงนอนไวไวแท้ มันเป็นอิหยัง ผู้อ้ายบ่ต้องหันหน้าหนีผู้อ้ายนั่น หันหน้ามาคุยกัน ฮู้บ่ว่ายายสูน เข้าใจบ่คำว่าสูน พู้น ผู้อ้ายหันไปพู้น บ่อยากฟังยายจ่ม มันเกินไปบ่พี่น้องหลานนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่สร้างแต่ปัญหาให้ยาย ให้ยายอยู่ซื่อๆลงมาแบบสบายใจบ่ได้บ่ มันเป็นอิหยัง พี่น้องเอ้ย ยายหลินหันหลังย่างออกไปข้างนอก แป๊บเดียว น้องมาตา แอบเปิดประตูห้องครัวเข้ามาทำลายขยะ ยายหลินบ่ทันได้เอารวบรวมใส่ถุงดำค่ะ ย่างออกไปก็เตรียมนี่ล่ะค่ะ เตรียมสิขน เตรียมสิหยังออกไปล่ะ เตรียมถุงดำ หลานจัดการก่อนจะหยังต่อหยังพี่น้องเอ้ย เลี้ยงดีปานใดมันก็บ่มักอะ พอเฮ็ดผิดแล้วหนีเข้าซอก มันเป็นหยังกะดักกะด้อแท้แต่ละมื้อนี่ฮะ ผู้อ้ายหนีเข้าไปเล่นในห้องน้ำ ผู้น้องหนีเข้าห้องครัว บ่ต้องลุก ฮู้อยู่มันสิมาขอโทษแทนน้องมันเนี่ย มันเป็นอะไร ว่าจั่งใดมาคุยกันก่อน มาตา เฮ็ดจั่งซี้มันดีบ่ฮะ Look at me. I want see your eye. Why you do like that? You make dirty, you eat on. You eat chili. You eat pork. You eat chicken. You eat vegetable. กินพี่น้องเอ้ย ยายหลินหมดคำเว้า ยายหลินน่ะ เตรียมถุงดำสิเอามาขน ขนใส่ในถุงดำสิเอาไปถิ่ม พอหันหน้ากลับมาแค่นั้นมันเฮ็ดมุ่นอุ้ยปุ้ย หันหลังให้เป็นบ่ได้ หนีเข้าห้องครัว เลี้ยงดีปานใดก็บ่มักดี บ่ต้องมาแกล้งนอนหลับ บ่ต้องง่วงนอน มันสิมาง่วงนอนอิหยังกะดักกะด้อแท้ พอถืกฮ้ายนี่ ยายหลินห่วงท้องห่วงไส้มันพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก มันกินสารพัดน่ะ ของเน่าของเสีย ยายหลินสิใส่ถุงดำไปถิ่มแล้ว หันหลังออกมาจะมาเอาถุงเอาหยัง หันหน้ากลับเข้าไป มันชำแหละเรียบร้อยพี่น้อง แล้วมันก็แล่นหนีมาหลบอยู่นี่ อ้ายไปหม่องอื่นแล้วบัดนี้ มันเกินไปเด้ มันฮู้โตอยู่มันเฮ็ดผิด แต่มันบ่เคยสำนึก ไปอยู่กับหลวงตาไหม บ่ต้องอยู่ละเฮือนนี่ ไปอยู่กับหลวงตาพุ้น บ่ต้อง อ้ายก็เข้าใต้โต๊ะบัดนี้ มันเป็นจั่งใด ผู้อ้ายนี่ก็มักห้องน้ำ มักหลายห้องน้ำ หืม บ่ต้องมาขอโทษยาย บ่ต้องมาขอโทษยาย เฮ็ดผิดล่ะ ถืกจ่มให้เฮ็ดเป็นหน้าเศร้า เจ้าของเฮ็ดบ่ดีเอง ไปกินเฮ็ดหยังขยะ ฮะ ไปคุ้ยขยะเฮ็ดหยังในห้องครัว ยายสิใส่ถุงดำไปถิ่ม พุ้นน่ะ เบิ่งมัน